เอาไงดีคะครู เขาผู้ชายนะ ทิ้งไปอยู่กับเมียน้อย ก่อนจะทิ้งไปนี่หยาบคายกับหนูมาก ด่าสาดเสียเทเสียแบบเหมือนหนูไปทำอะไรเขาโกรธมากๆเลย แล้วก็ไปอยู่กับเมียน้อยนะ ครึ่งค่อนปี หลายเดือนอยู่ แล้วอยู่ๆก็กลับมา หมายความว่าไงคะครู เขาสำนึกได้ใช่ไหมคะ เราจะอภัยให้เขาหรือเปล่าคะครู ยังไงดีคะครู ฟังเสียงนะช้านะคะ ฮึม ฮึม สำนึกเหรอ สำนึกเหรอ เขาไม่ได้สำนึก จริง เขาสำนึกเขาสำนึกไปตั้งนานแล้ว คนที่มีจิตสำนึกเนี่ย คนที่มีจิตสำนึกเขาไม่ไปตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ คือถ้าจากที่หนูเล่ามาว่าเขาหยาบคายมาก ด่าสาดเสียเทเสีย ถึงขนาดนั้น หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับคนอื่น เป็นเดือนๆ ครึ่งค่อนปี กลับมา สำนึกเหรอ เออ เขาไม่มีทางไปค่ะลูก เขาไม่มีทางไป ผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีคนอื่น เพราะอะไร มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นฤดู มันเป็นซีซั่น คือสายสูบเนี่ย ครูเคยเล่า ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านู้น นานแล้วครูเคยทำไว้เรื่องสายสูบ สายสูบมีหน้าที่สูบค่ะ เราอย่าไปถือสาอย่าไปเกลียดเขา อย่าไปเกลียดเมียนงเมียน้อย อย่าไปเกลียดพวกกิ๊กพวกนั้น เขาเป็นอาชีพเขาค่ะ อืม เราต้องดูคนของเราว่าไปปล่อยให้เขาปล้นจี้เอง บางคนเขาเป็นสายสูบ คือเขาหลอกผู้ชายได้คนหนึ่ง เขาก็ระหว่างนั้นก็ทำให้หลงรัก ทำให้เลิกกับเมีย ทำให้หอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่ด้วยอย่างนี้ แล้วก็ช่วงนั้นเอาโน่น เอานี่ เอานั่น ผู้ชายก็มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีที่ดินเอาที่ดินไปจำนอง มีบางคนถอนเงินที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เงินออมไว้ในอนาคตของข้าราชการอะ อะไรมันเป็นตัวย่อครูก็จำไม่ได้ ครูไม่ได้เป็นราชการครูก็เลยไม่รู้ อะไรอะ เงินกองทุนบำนาญอะไรเงี้ย ไปถอนมาเกลี้ยงเลย พาเมียน้อยไปเที่ยว เออ เที่ยวต่างประเทศ ซื้อกระเป๋าใบแพงๆให้ สุดท้าย ตอนหลังเริ่มร่อยหรอ เริ่มไม่มี นางเลยไปมีคนใหม่ไง อืม พูดง่ายๆคือ สามีคุณอกหักค่ะ ครูเจอเยอะนะ ไม่ใช่เป็นเล่นนะ ผู้ชายทิ้งลูกทิ้งเมียอย่างไร้เยื่อใย ไม่มีเยื่อใยเลย ไม่ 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 ไม่อ่านไลน์ ไม่อะไรบล็อกหมดเลย ไปอยู่กับผู้หญิงใหม่ พอโดนเขาทิ้งค่อยคลานกลับบ้าน เออ สำนึก เอาอย่างนี้มันเรียกว่าสำนึกหรือเปล่า ไม่รู้สิ สำหรับ ครูรู้สึกว่าเขาไม่มีทางไปมากกว่า เออ อาจจะ อาจจะ มันต้องดูด้วยว่า หลังจากนั้นกลับมาทำตัวยังไง บางคนทำหน้ามึนทำเฉยๆอย่างเงี้ย คือกลับมาเลียแผล อืม ไม่มีตังค์แล้ว บางเคสครูเจอหนักกว่านี้อีกนะ อันนี้น้องเขาเล่าให้ฟังครูโอ้โหตายแล้ว คือยังก็ยังอุตส่าห์ใจดีนะ คือผู้ชายอย่างนี้หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับผู้หญิงใหม่ อันนี้ไปเป็นปี อันนี้เคสเนี้ยไปประมาณเห็นน้องปีสองปี แล้วกลับมา แล้วทำขอโทษขอโพยแบบอุ้ยยังคือ มันผิดกับไอ้ไอ้ไอ้คนเคสก่อนหน้านี้คือกลับมาแล้วทำหน้าหน้าบึ้งตึงไม่สนใจแค่เสียหน้าโดนโดนเมียน้อย ทิ้งแล้วกลับมาแบบไม่มีที่ไป อันเนี้ยเสียหน้า อีกเคสหนึ่งคือกลับมา ขอโทษขอโพยพ่อผิดไปแล้วให้โอกาสเถอะนะอย่างงั้นอย่างนี้อ่าผู้หญิงก็แบบอ่าเขาผิดพลาดอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ไหนได้ มาขอโทษขอโพยมาขอให้ขอความช่วยเหลือสุดท้ายคือไม่ได้กลับมาตัวเปล่าค่ะ กลับมาพร้อมกับหนี้หลายแสนครึ่งครึ่งครึ่งค่อนล้าน อืม เป็นหนี้ เพราะว่าไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ เขาเอาโน่นเอานี่เอานั่น พอ พอไม่ได้แล้ว กู้จนไม่รู้จะกู้ยังไงแล้ว เป็นหนี้รอบด้านเลย แล้วกลับมาหาเมียขอโทษขอโพยแล้วให้เมียช่วยใช้หนี้ เมียก็ดีค่ะ อันนี้คือ คือผู้หญิงคนเนี้ยมาเจอครูทีหลัง คือตอนแรกอ่ะเขายังไม่ได้เจอครู เขายังไม่รู้จักครู มารู้จักครูตอนรอบหลัง คือรับผู้ชายคนนี้กลับเข้ามา เห็นใจเขา เขาพลาด เนาะ เขาผิดพลาดไปแล้วก็อ่ะ นางใช้หนี้ให้เขาค่ะ ใช้หนี้ให้ญาติพี่น้องของเขา แล้วยืมคนนี้มาเอาไปใช้ใช้ใช้เสร็จปุ๊บ ด้วยความที่คนเราต้องการจะใช้หนี้มันก็ต้องทำงานหนักถูกปะ เออ ก็ต้องช่วยกันหาเงิน ผัวหาเมียคอนหารายได้พิเศษอ่ะ ทำองค์ทำโอ แล้วก็มาเอาของไปขายตลาดนัด ลุยกันจนหาเงินได้ หาเงินได้ใช้หนี้ได้ ผู้ชายก็ไปขายของในตลาดนัด ขาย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  พอมีตังค์เท่านั้นแหละ ผู้หญิงใหม่มาอีกแล้ว จริงๆ คือแบบ ทีนี้ภรรยาบอก ไม่เอาละ จะฟ้องแล้ว คือ ก็เลยติดต่อมาทางครู ขอครูหาทนายให้หนูด้วยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ บอกนั่นน่ะ อืม นะ สันดานคือสันดานค่ะ แม้ให้อภัยครั้งแรกนะ ให้อภัยแล้ว เขาไม่ได้กลับมา เพราะว่าเขานึกขึ้นได้ว่าเราอะดี เขา เอ่อ นึกขึ้นได้ว่าเราคือรักแท้ เรารักเขาจริงๆ เขาจึงสำนึกกลับมา ไม่ เขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเรารักเขาจริง แต่เขาไม่ได้รักเราไง นึกออกไหม ผู้ชายที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปอ่ะนะ เขารู้อยู่แล้วว่าภรรยาคือผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว ภรรยาคือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขา แต่เขาไม่สนใจไง เขารู้ว่าคุณรักเขาแต่เขาไม่ได้รักคุณ เพราะว่าถ้าเขารักคุณเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณถึงขนาดว่าไปมีผู้หญิงอื่น อย่าว่าแต่หอบเสื้อผ้าไปอยู่ด้วยกันแล้วนะ แค่เขาคุยแชทคุยกันนะ เขาคุยกับผู้หญิงอื่นก็แสดงว่าเขาไม่รักเราแล้ว เขาไม่ให้เกียรติเราไม่ให้ค่าเรา นึกออกไหม อันนี้พอเขาไปอย่างนั้นปุ๊บแล้วเขากลับมา เรานึกว่าเขาสำนึกหรอเปล่าค่ะ เขากลับมาเพราะเขา ไม่มีที่ไป อืม บางคนไปหลงเชื่อว่าเมียน้อยรักเขาจริง เออ ไปหลงคารมเนี่ย หอบเสื้อผ้าไปมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถประเคนทุกอย่างให้เมียน้อยปรากฏว่าพอถึงจุดหนึ่งมันหมดอ่ะ คนเรามันหมดได้ดิ เออ พอหมดปั๊บเมียน้อยทิ้ง ทีนี้จะไปไงได้อะ เออ ก็ต้องคลานกลับมา นะ ถามว่าหลายคนหลายเคส อัน อัน อันเคสนั้นเขาไม่เอา เคสนั้นเขาฟ้อง อ่า เต็ม เต็ม เต็มฟ้อง เป็นข้อเลี้ยงดู ฟ้องชู้ เอ่อ ฟ้องค่าเสียหายด้วย เพราะว่าเขาทำให้เธอต้องมานั่งใช้หนี้ใช้อะไรเงี้ย เคส เอ่อ ที่กลับมานะ อีกเคสหนึ่งนะ ที่ ที่เป็นครั้งแรกเนี่ย กลับมาแล้วเขาถามครูว่า ครู เขาไปหลักเดือนนะ เคสนี้ไปหลักเดือน กลับมา แต่ไม่ขอโทษด้วย เออ ไม่ขอโทษ ไม่สำนึกผิด ไม่อะไร หนูจะเอายังไงดี หนูจะให้โอกาสเขาไหม นะ ครูไม่สามารถตอบทุกอย่างแทนทุกคนได้ ส่วนใหญ่ครูจะฟังปัญหาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าช่วยวิเคราะห์ แล้วก็บอกว่าถ้าไปอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณเลือกเองว่าจะไปยังไง อย่างเคสเนี้ย ถ้าให้ครูแนะนำ ส่วนใหญ่คน <chuckles> คนแอดไลน์ครูมาก็ต้องให้ครูแนะนำแหละเนาะ เออ เพราะฉะนั้นความเห็นที่ครูแนะนำจะเป็นความเห็นส่วนตัว อาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะ อืม อย่า อย่า อย่าเพิ่งเชื่อครูทั้งหมดนะคะ คือครูจะแนะนำว่า ถ้าลูกรักเขา ถ้าเขารักลูก แล้วเขาไปไม่กี่เดือน เออ แล้วเขากลับมา แต่เขาอาจจะอกหักกลับมา หรือก็แล้วแต่นะ รับเขากลับมา แต่อย่ารักเขา งงไหม? รับเขากลับมาทำหน้าที่พ่อของลูกค่ะ ทำหน้าที่พ่อของลูกเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์ แต่เรารักเขาไม่ได้แล้วค่ะ ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าคน once เอ่อ เมื่อไหร่คนที่ไม่ซื่อสัตย์หนึ่งครั้งเนี่ย เขาไม่รักเราเนี่ย เขากลับมาเพราะเขาไม่มีทางไป เดี๋ยวพอเขาเกิดสมมติว่าอยู่กับเราไปสักพักสร้างเนื้อสร้างตัวเขาเริ่มมีเงิน เดี๋ยวผู้หญิงเข้ามาเขาก็ไปอีกค่ะ มันมีเชื้ออยู่อะ อืม นึกออกไหม? เราจะมานั่งหวาดระแวงตลอดชีวิตไม่ได้หรอก จริงๆถ้ากลับมาเรายังรักเขาอยู่เราก็ไม่มีความสุขค่ะ เพราะเราจะสงสัยว่าเขาจะทำอย่างนั้นอีกไหม อืม ซึ่งตราบใดที่เขายังไม่มี ไม่มีเงิน โอ้ เขายังไม่ทำ แต่ถ้าเขามีเงินเดี๋ยวเขาก็ทำนะ มีเงินมีโอกาสมีอะไรอย่างเงี้ย อืม หรืออาจจะเข็ดไปตลอดชีวิตเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆสุขภาพจิตเราจะเสียไหมล่ะ เออ เราจะเสีย เราจะรู้สึกว่า คือมันหลอนอะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูแนะนำหลายๆคนนะ ถ้าลูกรักเขา เขารักลูก ครอบครัวสมบูรณ์ รับเขาเข้ามา แต่ไม่ให้รักเขาแล้ว ไม่ให้รักแบบรักแบบคู่รักอะ เออ เพราะถ้ารักแบบคู่รักมันจะมีความอะไร หึงหวง มีความหวาดระแวง มันไม่สนุกหรอกการใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดระแวงอะ เออ ให้เราคิดว่าเขาไปแล้ว คือเขาไปจากเราแล้ว แต่เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาในฐานะบุคคลหนึ่งที่ทำหน้าที่พ่อของลูกเราและทำหน้าที่เติมเต็มครอบครัว แต่จะต้องไม่ไปรักเขาแล้วค่ะ หลายเคสเนี้ยครูแนะนำไปหลายคนเลย ครูจ่ายยาตัวเดียวเลยค่ะ คือสะกดจิต สะกดจิตให้เลิกรักค่ะ อืม ถามว่าทำได้ มันทำได้จริงๆเหรอ มันทำได้ แต่มีแต่เห็นไหมสังเกต คือครูจะไม่ไม่ขายของแบบ โอ้โห อะไรอะ โฆษณาชวนเชื่อว่ามันต้องทำได้ทุกคน มันทำได้บางคน อืม แล้วใครอะ คือคนที่มีวินัย สะกดจิตทุกวัน ทำทุกวัน เออ ครูไม่ได้บอกให้มาหาครูทุกวันนะ ครูสอนวิธีให้ และให้ทำเอง ต้องไปทำเองค่ะ มันเหมือนกับ ครูจะบอกไงดีอะ มันเหมือนกับคนที่สวดมนต์คาถาชินบัญชร เออ ไม่มีใครสวดได้ในครั้งแรกๆ แล้วก็มีบางคนล้มเลิกไปซะก่อนที่จะสวดได้ นึกออกไหม แต่บางคนสวดได้ นั่นน่ะ คือคนที่ทำอย่างนั้นได้ จะสะกดจิตได้ อืม สะกดจิต ทำฝึกฝนเหมือนคนที่สวดคาถาชินบัญชรให้มันยาวๆ ให้มันฝังเข้าไป มันจะมีเทคนิคนะคะ ในการ ใน ในการสะกดจิต คือทำให้คลื่นสมองเราไปอยู่ในคลื่นที่สำหรับการสะกดจิต เออ คลื่นสมองในชีวิตประจำวันเราก็จะมีอยู่เบต้า แอลฟา เทต้า แล้วก็เดลต้า นะคะ จริงๆเรามีคลื่นมากกว่านี้ แต่อันนี้หมายถึงคลื่นที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตประจำวันทุกๆวันมันจะมีอยู่สี่คลื่นนี้ เพราะฉะนั้นเราจะให้คลื่นสมองเราไปอยู่เทต้า คือก่อนเดลต้า ก่อนหลับอ่ะ ก่อนหลับเคลิ้มๆก็จะแบบมี keyword มีอะไร มันจะมีขั้นตอน อืม มีดนตรี ดนตรีบำบัดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ช่วยจูนคลื่นสมองเพื่อเปิดนะคะ เปิดให้ เอ่อ เราเข้าไปสู่ในจุดที่เป็นภวังค์แล้วก็ป้อนคิว ตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่ต้องจองเวลามาแล้วเดี๋ยวจะสอนให้นะคะ แต่ไม่ได้รับประกันว่าทุกคนจะทำสำเร็จ เพราะว่าบางคนใจร้อนทำสามวันเลิกก็จบกันค่ะ อืม สามวันเลิก เจ็ดวันเลิกก็จบกันนะ มันต้องค่อยๆทำทุกวันด้วยจิตที่แบบว่าคาดหวังก็ไม่ได้ด้วยนะ คาดหวังก็จะกดดันนะ เมื่อไหร่จะหาย เมื่อไหร่จะหายก็ไม่ได้ด้วย แล้วถ้ารู้สึกลังเลสงสัยก็ไม่ได้ผล เออ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าใครได้ผลในชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนเลยค่ะ หลายคนบอกครูขอบคุณมากๆ ชีวิตหนูเปลี่ยนไป เพราะว่าพอเขาเห็น เอ่อ สามีซึ่งเคยนอกใจเขาอะ ถ้าเขาถูกสะกดจิตให้หยุดรัก ไม่ได้เกลียดด้วยนะ ให้เห็นเขาแล้วเฉยๆอะ เขาบอกหนูเฉยอะครู รู้สึกเห็นเขาแล้วเฉยจริงๆอะ เออ สบายๆอะ เราจะอยู่ในอารมณ์ที่เขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกอุเบกขาป่ะ เออ ไม่ใช่เย็นชาด้วยนะ คิดดูสิว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งที่เคยทำร้ายเราอะ ธรรมชาติของมนุษย์น่ะ เมื่อเคยถูกทำร้าย เราจะมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป สายตาที่ชิงชัง เอ่อ บางคนเนี่ยแช่ง ด่า นะ ไม่แช่งสามีก็แช่งมือที่สาม แช่งเมียน้อย แช่งกิ๊ก ซึ่งจริงๆอารมณ์ตรงนั้นน่ะ ความรู้สึก เอ่อ โกรธเกลียดและแช่ง สาปแช่งเนี่ย จริงๆไม่ได้ทำร้ายใครเลย ทำร้ายตัวเรา มันกลั่นมา มันร้อนอยู่ในอก สังเกตนะ เวลาโกรธเนี่ย มันจะรุ่มร้อนอยู่ในอก แต่พอสะกดจิตปั๊บนะ แล้วใส่ keyword ประมาณที่แบบว่า นิ่งเฉย เออ มันจะเย็น มันจะเบา มันจะเฉย เหมือนเรานั่งสบายๆ ไม่มีอะไรมากับ มา มาทำร้ายเราได้อะ ไม่ใช่ง่ายๆอะ ต้องขยันฝึก เออ พอฝึกแล้วเราก็รู้สึกว่า พอเราเห็นเขา เรารู้สึกว่าเห็นเขาเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่เย็นชาใส่ด้วย บางคนบอก อ่ะ อย่างงี้หนูก็เย็นชาใส่มัน ไม่ การเย็นชาน่ะคือการเฟก คือ คือการเย็นชาแปลว่าอะไร ในใจเกลียดแต่ไม่พูดกับมัน ไม่ด่ามันหรอก ไม่ ไม่ให้มันรู้หรอก แต่ฉันเกลียดมัน ฉันเย็น ฉันจะนิ่งกับมัน แบบใช้เขาเรียกนะ จิตวิทยา เขาเรียกแบบสงครามเย็น เออ ถ้าสงครามเย็น ถ้าเราทำมัน ignore ทำมันไม่สนใจ ทำมันเหมือนเขาไม่มีตัวตน เหมือนเขาเป็นธาตุอากาศ จริงๆแล้วคือความโกรธ คือความโกรธที่เราซ่อนเอาไว้ไม่แสดงออก แล้วกัดใคร กัดเรา เพราะขณะที่เราอยู่กับคนที่เราเกลียดเราโกรธเนี่ย เราไม่พูดอะไร แต่ข้างในมัน หือ อะไรนะ หมื่นล้านคำอยู่ในนี้ คือ หือ ด่าแบบเช็ด จุดๆๆๆ แล้วเราก็จะรู้สึกแบบ อุณหภูมิในร่างกายเราสูงขึ้น สังเกตตอนนั้น อุณหภูมิในร่างกายเราจะสูงขึ้น ถ้าเรามือวางตรงหัวใจ หัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้น ซึ่งไม่ดี หัวใจเราควรจะเต้นเร็วตอนไหนรู้ไหม ต้องออกกำลังกายค่ะ อืม ตอนออกกำลังกาย เอ่อ ตอนที่ เอ่อ ข่าวดี มีอะไรแบบ หรือว่าเล่น เล่นกีฬาอะไรพวกนี้อาจจะหัวใจเต้นเร็ว แต่ถ้าในสภาวะพัก ในสภาวะพักหัวใจเราควรเต้นช้าค่ะ เต้นช้าสบายๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่จองเวลามาเนี่ย ครูจะสอนเรื่องของการหายใจ ฝึกหายใจ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะทำ เอ่อ คลิปตรงนี้มาด้วย ฝึกหายใจ แล้วก็คือเราเนี่ยนะคะ จะต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ไม่ใช่ไป เอ่อ สาปแช่งอะไรเขานะคะ ถ้ารับเขากลับมาให้กลับมาแต่ตัวเป็นพ่อของลูก เป็น เอ่อ เติมเต็มครอบครัว แต่อย่ารักคนแบบนี้อีกเหรอคะ ไม่ให้รักแล้วค่ะ แล้วเราจะมีชีวิตที่ เออ ก็ครอบครัวสมบูรณ์ดีก็ดีอยู่แล้วเนี่ยนะ เฮ้ย เวลาในคลิปหมดแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครที่ต้องการปรึกษา แอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ